สี่ราศีดวงจะได้ดีเพราะปากนำโชค เรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้งสี่ธาตุและสี่กลุ่มดาวราศีนี้ครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับหลังจากวันนี้นะครับดาวราหูย้ายเนี่ยส่งผลดีมากๆนะครับของทั้งสี่ราศีนี้เองเนี่ยเพราะปากเนี่ยพารับทรัพย์ปากพานำโชคดีๆเนี่ยมาสู่คุณเป็นเรื่องอะไรนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับคือชาวราศีเมษครับลำดับที่สองนะครับคือชาวราศีพฤษภครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีกันครับลำดับที่สี่นะครับคือชาวราศีตุลครับผมบอกได้ว่าทั้งสี่ธาตุและสี่กลุ่มดาวราศีนี้เองเนี่ยใจของคุณเองเนี่ยเป็นคนโน้มน้าวคนเก่ง พูดอะไรก็มีคนคอยตามนะครับหรือเชื่อฟังในความเป็นคุณทำธุรกิจค้าขายจะส่งผลดีมากๆนะครับรวมถึงการเจรจาเนี่ยมีความหนักแน่นนะครับทำให้ตัวคุณเองเนี่ยทรงพลังกับเรื่องของการงานมากๆ พูดจาอะไรกับคนในองค์กรหรือเพื่อนร่วมงาน ก็จะได้รับความช่วยเหลือในทางที่ดีครับรวมถึงหากพูดถึงเรื่องของความรักเองแล้วเนี่ยก็เด่นมากๆของทั้งสี่ธาตุและสี่กลุ่มดาวราศีนี้เองเนี่ยเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานน่าฟังนะครับเลยทำให้คนรักหรือคู่ครองของคุณเนี่ยเชื่อฟังอยู่ในโอวาทเกิดขึ้น รวมถึงรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นเองเนี่ยคุณก็เอาอยู่ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงนะครับจะได้รับการอุปถัมภ์ที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ และมีคนส่งเสริมในทางดีเพราะคุณเป็นคนสุภาพและเข้าหาคนเป็นครับของทั้งสี่ธาตุและสี่กลุ่มดาวราศีนี้เองเนี่ยดวงของคุณเนี่ยจะนำโชคดีมาให้เพราะปากครับจะนำพาทรัพย์ดีๆนำเงินดีๆนะครับหรือความก้าวหน้าดีๆเนี่ยมาสู่ชีวิตคุณเกิดขึ้นครับ